สองสิ่งที่ห้ามเสียไปเด็ดขาด เวลาคุณมีความรักสำหรับผู้ชายเลยนะ ข้อแรกคืออิสรภาพ หลายๆคนนะคือปกติชีวิตก็แบบไปนู่นนี่นั่นอยู่แล้ว ไปสังสรรค์ไปหาเพื่อนไปพบปะเพื่อนฝูงไปเล่นกีฬาไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวของตัวเอง แต่เมื่อพอเริ่มมีความรักในระดับหนึ่งมีผู้หญิงเข้ามา เรามักจะแบบติดกับผู้หญิงคือทำตัวติดกับผู้หญิงจนแบบไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย อันนี้มันเป็นการทำลายเสน่ห์ของตัวคุณเอง และการที่คุณทำสิ่งนี้คุณก็ไม่อยากให้เธอไปไหนเช่นกัน และตัวเองก็ไม่อยากไปที่ไหน ไม่อยากไปที่ไหนเช่นกัน ทีนี้มันก็กลายเป็นทำลายเสน่ห์ของทั้งคู่โดยที่ไม่รู้ตัว พอเมื่อถึงจุดหนึ่งมันจะเริ่มเจอความสัมพันธ์ที่เรียกว่าอิ่มตัวคือคุณก็ไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่แล้วเขาเองก็มองคุณแล้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้ว อันนี้สำคัญมากเป็นจุดตายเยอะเลย ฉะนั้นเวลาที่คุณมีความรักอย่าให้อิสรภาพตรงนี้หายไป เพราะพูดอย่างนี้เมื่อวันหนึ่งที่คุณอยู่สองคนเน่ะเป็นปกติแล้ว แล้วพอคุณจะไปไหนสักที่หนึ่งทีนี้เป็นเรื่องอะพอเธอจะไปไหนสักที่หนึ่งมันเป็นเรื่องเพราะว่ามันไม่ปกติแหละเพราะอยู่กันแบบนั้นเป็นปกติเป็นปาท่องโก๋นึกออกไหมแล้วพอจะเริ่มแยกจากกันปุ๊บเฮ้ยมีใหม่หรือเปล่าวะอะไรหรือเปล่าวันนี้ก็เลยเกิดความพังกันเกิดขึ้นไปต่อข้อ2ความเคารพแล้วให้เกียรติข้อนี้สำคัญมากคือหลายๆคนเนี่ยพออยู่ด้วยกันไปสักพักหนึ่งก็เริ่มที่จะ เหมือนมองข้ามตรงนี้ไปแบบกับคนอื่นเนี่ยโอ้โหก็ให้เกียรติเคารพเขาเต็มที่แต่พอหันมาอยู่เป็นคนข้างๆตัวเองกับแบบมึงอย่างนั้นกูอย่างนี้ อย่าทำอย่างนั้นแกทำอย่างนี้ฉันอย่างนี้มัน ไม่มีการให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะคิดว่าต่างคนเป็นของตายของกันและกันจากข้อแรกเห็นไหมทำลายเสน่ห์กันเสร็จปุ๊บก็เริ่มไม่ให้เกียรติกันแล้วเพราะว่า รู้แน่ว่าไม่ไปไหนส่วนฉันก็ไม่รู้จะทำไงก็สุดท้ายก็กลายเป็นที่ระบายของกันและกัน แล้วก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic ในที่สุดโอเคสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไปเท่านี้ สวัสดีครับจำไว้นะอย่าสูญเสียอิสรภาพและข้อ2ให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่างสม่ำเสมอ